พี่แบมข้อสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วครับมา สบายถ้าเจอณนนท์เข้าไปนะฮะ
เออแค่มีคำหลุดไปคำเดียวพี่ว่าเขาตอบได้ละ
เมื่อกี้ เออ
ระดับนั้นนนท์นะ โอเคนะ โอเค ทุกคนมองไปข้างหน้านะนันนนท์มองไปข้างหน้านะ โอเค
อ๋อพี่ณนนท์บอกว่าได้ยินได้ยินเราพูด
อ๋อนันนนท์ได้ยิน
เฮ้ยแต่ว่าซื่อสัตย์นะเนี่ย
อ่าโอเค
ขนาดหูฟัง
นันนท์มองไปข้างหน้านะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
มาฮะ
เฮ้ยเอาเอาเอาจะเอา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 
โอ้โห
เอาเอา
แก๊งสุด
ถ้า acting ชัด
เฮ้ย
น่าจะช่วยได้เยอะค่ะ
ๆเออมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ดูส่วนตัวอีกรอบหนึ่งเอ
ยากนะ
อ
คืออะไรอ่ะเนี่ย
สู้เขา
มาครับ
พี่แก้มสู้เขานะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวทุกคน standby นะคะโอเค
หันหันหันด้านนู้นเลยนะครับ หันด้านนู้นเลย หันด้านนู้นโอเคมาฮะ
อ่ะ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วคุณแอนนี่หันเลยค่ะ พร้อมนะ
มึงคิดเหรอ
action
ว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
เออ
เฮ้ยโคตรเหมือน
เออ
ได้ไหมได้อีกรอบนึงนะถือว่าได้แล้วเหรอ
ดี ได้นะ
เฮ้ย น่ากลัวมาก
โอ้ acting ดีมาก
พี่แอนนี่เอาแบบนี้เลยนะ เอาแบบนี้เลยนะ
เอาแบบเมื่อกี้นะแอนนี่แอนนี่ต้องแบบเมื่อกี้เลยนะ
เยี่ยมมากนะฮะ
พี่แก้มพี่แก้มแอนนี่นะสู้นะ
โอเค เยี่ยม
โอเค
โอเค
เอาหูฟังลงได้เลยครับ
ไปต่อเลยฮะ
อ่ะหันด้านนี้ครับ พร้อมนะ
มึงคิดเหรอ ว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
เออ
กูมาแล้ว
เนี่ย รู้ไหมรู้ไหม
เออ ขออีกทีขออีกที
กูมาแล้วหมู
acting เต็มด้วย acting เต็มด้วย เต็มสิบเลย
โอเค
อ่าโอเค
มา พี่แก้มหันเชิญค่ะ
acting เข้ามา
โอเค action
เอา acting เต็มเลย
มึงคิดเหรอว่ามึงจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
นี่
เออยิ้มทำไม ยิ้มทำไม
ยิ้ม
กำลังมาแบบเป็นมิตรโอเค
เอาแบบ มิดแบบแบบไม่เอามิดเอาแบบ
เอาเอาเอาแบบเพราะว่าไม่ได้ถึงนั้นนนละ มันมันแบบต้องจริงจังไป
เอาแบบอารมณ์แบบอื้อหือ
action
มึงคิดเหรอว่ามึงจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
เออ
อ่า ได้นะ
acting ต้องเต็มนะ
เรา
อ่า
acting ต้องเต็มนะ
ต้องใหญ่นะไม่งั้นเดี๋ยวน้องผิดเรื่องผิดช่องนะ
ใช่ใช่
โอเคนะ
ใช่
โอเค อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ
คิดเหรอ
action
มึงคิดเหรอว่ามึงจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
เออ
คิดเหรอ
พร้อมนะ
กูพ้นกดโกรธกูมา
ใหญ่ ๆ เลยนะ ใหญ่ ๆ นะ ใหญ่ ๆ นะ
มาเลย
หนึ่ง
ดูได้ดูได้ดูได้
action
มึงคิดเหรอว่ามึงจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
นี่กูมาแล้วกูมาแล้ว
ตาเหลือกเลยทีเดียว
เขี้ยวกุดมาแล้ว
กูมาแล้วหมู
ไม่คนละเรื่องกัน
อังอังอัง
นันนนท์บอกตอนนี้ในหัวกูไม่มาเลย
ผมเทวดา
อย่างนี้
มึงคิดเหรอว่ามึงจะดีกู
ลองดูคนแรก acting ก่อนไหมเผื่อณนนท์จะรู้คำตอบ
อ่ะ คุณแก้ม คุณแก้มฮะ
เพราะว่าถ้าท่ามาแล้วมันจะช่วยเยอะมาก
เออ จริง
อ่ะพี่แก้มมาค่ะอุ้ยเขาไม่เจอ โอเค
สติ๊กมาแล้วครับ
พร้อมนะหนึ่งอ๋อ ตรงนี้เลย
สติ๊กมาแล้ว
มาเร็ว
อันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค อ่ะ เอา เอา เอาให้น้ำนนท์ตอบได้นะ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว action
มึงคิดเหรอว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
เอ้ยมีหันหน้ากันด้วยดูดิเป็นไงงงงง
เฮ้ย นั้นนนท์นี่มันคือชัดมากแล้ว พี่เขาเล่นเหมือนมาก
มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะ สติ๊กเนี่ย
คิดแล้วว่าจะหนีกูพ้นกูขี่ช้างจับจัก
แล้วคุณเตรียมไก่ยางด้วย
แม่นนท์จะตอบว่า
แป๊บนะคือตอนเนี้ยคือในใจอะมีอยู่สองอัน
อ่า
เออ
คือมีอะไรนะแอ t แทกสิบสามอะ
อ่า
แอ t แทกสิบสามกับที่หยด
อ่า
อ่ะที่หยด
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สมมุติถ้าจะตอบที่หยดมันไม่มีอยู่ภาคเดียว
อ่า
มันไม่ได้มีอยู่ภาคเดียวจะตอบว่าอะไร
เออ ที่หยดตรงไหนอะ ลองคิดจากบริบทที่เขาพูดมาดู
ที่หยดสอง
เออ
มาต้องคุณแก้มแล้วล่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ย
โอ้โห เห็นไหมตอนแรกคิดว่าสติ๊กอะดิ
อ่ะไม่ไม่ไม่ตอนแรกกูนึกถึงอะไรรู้ป่ะโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต
อ่ะ คืออะไรวะ
ไม่เพราะทุกคนส่งมาดีมากอ่ะเดี๋ยวไปดูเฉลยกันค่ะว่าคลิปที่ดู
ครับผม
มึงคิดเหรอว่าจะหนีกูพ้น
ต้นฉบับคือ
มึงคิดเหรอว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
เออ
เหมือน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 แต่
เล่นเหมือนมาก
สุดยอดสุดยอด
ชอบพี่คนแรกเล่นมากเลยอ่ะพี่คนแรกเล่น
ยอด
ค่ะ เดี๋ยวแซมไปรอข้างล่าง
สุดยอดนะขอบคุณ
ใช่คร
นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
พี่คนแรกเล่นเก่ง
สนุกอ่ะพี่แบ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
มเก่งมาก
ขอบคุณครับ
แฟนๆคุณเก่งมากแล้วพวกคุณเก่งมากที่ตอบถูก.